สวัสดีทุกคน วันนี้จุ่นจะพาทุกคนมาใช้สมองกันบ้างดีกว่านะครับ ซึ่งแบบนี้นะครับเขาออกแบบมาให้เราเนี่ยไขสมองคล้ายๆกับเกมมือถือเลย และในตัวเรานี่นะครับเขาก็จะมีปืนให้เราสองกระบอก ปืนแรกนี่นะครับก็ให้เราเนี่ยนะครับใส่บล็อก ส่วนปืนที่สองนี่นะครับก็เอาไว้ลบบล็อกที่เรานี่นะครับวางบล็อกผิด เห็นป่ะไม่ยากเลยใช่ไหมงั้นเราวางบล็อกไปเลย จากนั้นเราก็เปิดน้ำอันนี้เราก็ต้องเอาน้ำให้ใส่ลงในแก้วให้ได้นะคะถึงจะผ่าน โอ้โห ในที่สุดจุนก็ผ่านแล้ว เย่เย่เย่ด่านหนึ่งแล้วก็ผ่านแล้ว โอเค มาด่านสองเลย นี่วางบล็อกเข้าไปเลย เป็นไงแล้วจากนั้นก็เปิดน้ำให้ไหลเข้าสู่แก้ว อันนี้เขามีเวลาทั้งหมด สองร้อยหกสิบ นาทีนะครับ เย่เย่ ไม่ยากเลยใช่ปะ โอเคมาดูด่านสามกันบ้าง เอ๊ะเราจะต่อยังไงให้ลงแก้วเนาะเดี๋ยวก่อนอ๋อนี่ไง เราจะต่อแบบเฉียงเฉียงแบบนี้ อ่า ไหนลองดูสิ เปิดน้ำลงมาใส่แก้ว โอ้ ผ่านด้วยครับทุกคน ด่านสามก็ง่ายง่าย ต่อไปด่านสี่นี่วางบล็อกเลยครับ เรียง โอ้ ด่านสี่ง่ายจังเลยอ่าเทน้ำลงมาเลย เป็นไงเป็นไง โอ้โห ก็ผ่านอีกแล้ว เย่เย่เย่ ด่านที่ห้าเอ อันนี้มีสองช่องอะทำยังไงให้ลงแก้วเนาะอ่าลองต่อตรงนี้ดูสิ นี่ แล้วก็ไหลลงมาใส่แก้ว แล้วด้านนี้มันจะลงด้วยหรือเปล่า งั้นต่อสองทางเลยละกัน นี่ ชวบอ่าเรียบร้อย ลองเปิดน้ำดู ไหลมาแล้วไหลมาแล้ววู้ ลงแก้วสองทางเลยครับเป็นไง ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ และอันนี้มันมีสามเหลี่ยมไว้กั้นกลางอ่ะ แล้วจะลงแก้วยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทุกคนคิดออกหรือยัง อ่า อันนี้ขอโจนต่อบล็อกตรงนี้เลยละกันปิดน้ำ แล้วก็ นี่เลย บล็อกนี้ อ่า น่าจะเสร็จแล้วนะ มันจะน่าจะไหลมาทางเนี้ย โอเค ดูซิว่าจะไหลได้ปะ โอ้ไหลเข้าแก้วพอดีเลย เย่เย่เย่ โอเค ด่านที่หก เอน้ำจะไหลมาทางนี้นะ และเราก็ปิดกั้นตรงนี้ นี่ ให้บล็อกมันสูงขึ้น จากนั้นเดี๋ยวเราก็ต่อบล็อกนะครับ ทางนี้ แล้วก็ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ชิ่ง นี่ แล้วก็ต่อตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็วางตรงนี้ โอเคน่าจะได้แล้วนะ งั้นลองเปิดน้ำดูสิ โอ้น้ำไหลแล้วน้ำไหลแล้วโอ้โหไหลอย่างกับน้ำตกเลยและในที่สุดจุดก็ผ่านแล้วครับ ต่อมาด่านที่เจ็ดแล้ววิเหลือเจ็ดสิบวิเอาไงดีเอาไงดีต้องเร็วกว่านี้แล้วล่ะโอ้โห น้ำต้องไหลมาทางนี้แน่นอนเลย เอาล่ะนี่ต่อตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็อีกช่องหนึ่งฟุบ อ่าแล้วก็ปิดช่องนี้ด้วยดีกว่าเผื่อน้ำมันจะไหลออกอะครับ โอเคน่าจะได้แล้วนะ ไหนลองเปิดดูสิ โอ้โหไหลเข้าแก้วพอดีเลยในที่สุดจุนก็ผ่านแล้วครับโอเค เหลืออีกไม่กี่วิครับผมวิมีล้อตรงกลางด้วยเอาไงดีให้น้ำมันไหลนี่ปิดตรงนี้ไปเลยนี่แล้วก็ให้ผ่านล้อแล้วก็ปิดตรงนี้ นี่เพียงเท่านี้น้ำก็ไหลเข้าแก้วแล้วไหนลองเปิดดูสิ โอ้โห ผ่านแล้วครับแล้วก็หมดเวลาพอดีเลยและทุกคนล่ะครับเล่นไปถึงด่านไหนกันบ้างก็คอมเมนต์บอกจุนด้วยละกันบ๊ายบายครับ
ขอบคุณสมาชิก วี ไอ พี ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ